รถคอกทุกนัก4-5 ตันที่สวยที่สุดออกง่ายที่สุดที่ไหนต้องแลคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลเอรถมือสองเกรดเอนะคะวันนี้เอาไส้บรรทุกมาฝากนะคะ4-5 ตัน คันนี้เป็นรถที่ได้มาใหม่นะคะ D-Max เทาแลมโบปี 2023 กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่งช่วงล่างเสร็จแล้ว รถกำลังรอใส่คอกนะคะคอกเป็นคอกไม้นะคะ เล็กนะคะบอกเลยว่าเป็นเล็กแป๊บหน้าอย่างดีเลยนะคะลงแล่มจดทะเบียนให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นรถนะคะบอกเลยว่าทุกๆคลิปที่ลูกค้าเห็นส่วนใหญ่จะใส่คอกเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะให้เห็นขั้นตอนว่ารถที่ได้มานะคะเป็นแบบไหน ขัดรถเกรด A แบบนี้เลยนะคะมาแต่งช่วงหลังให้ใส่ของไม่เพราะฉะนั้นน้องๆนะคะตัดไปได้เลยในส่วนของรถวิ่งถูกนักแล้วก็พลิกคว่ำน้ำท่วมมาไม่มีแน่นอนเพราะว่าเราขัดรถแบบนี้มานะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆสีเทาแลมโบปี 2023 นะคะไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะ พูดได้ว่าคันนี้เป็นคันแรกก็ได้นะคะปี 23 559,000 บาทประวัติดีนะคะฟรีดาวได้เลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวตามไปชมแบบรอบคันกันค่ะ นี่นะคะบอกเลยว่ารถมาสวยเดิมมาเลยสีเดิมสีเทาแลมโบนะคะปี 2023 ของแต่งมีอะไรมั่งคันนี้ใส่ล้อแม็กให้อย่างสวยเลยนะคะแม็กไม่ยางไม่ที่สำคัญนะคะล้อลั่งล้อบรรทุกกอข้าวเซ็ตเลยนะคะเป็นสีเดียวกันเลยทั้งล้อหน้าล้อลั่งนะคะ ถูกใจน้องๆวัยรุ่นแน่นอนนะคะสีเทาแลมโบปี 23 คันนี้ สีเดิมทั้งคันแม็กไลเนอร์มีให้ครบนะคะ นี่ ช่วงหลังแน่นนะคะแต่งไม้แบบรองรับน้ำหนัก 4-5 ตันกันไปเลยนะคะ โดยรวมรอบคันบอกเลยว่านะคะร่องรอยการใช้งานนะคะมีมั่งเล็กๆน้อยๆ แทบจะไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะคะเม็ดอาร์ครูกลมเดิมโรงงานเรียงเม็ดแถว กันสวยงามนะคะนี่เลย สังเกตจุดดีได้เลยนะคะรถที่ความน้ำท่วมไม้ให้สังเกตด้านข้างของตัวกระบะได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวได้นะคะ ประวัติดีรายได้พอนะคะไม่ต้องดาวก็ได้ นี่ ปรึกษาเอกสารก่อนเบื้องต้นก็โทรตรงที่เบอร์ 0611737878 เซเวได้เลยนะคันนี้ไม่เพียง 47,000 เท่านั้นและที่สำคัญรถที่เข้ามาทุกคันนะคะผ่านการตรวจบริการจากศูนย์บริการด้านล่างนะคะที่เราเอาไว้คอยตรวจรถที่เข้านะคะตรวจเช็ค30 จุดเปลี่ยนยางให้เช็คเบรกเช็ค เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์ให้นะคะ นี่นะคะ ก่อนที่จะไปเป็นรถคอกเพลาลอยนะคะ ก็ต้องมาแบบนี้ก่อนเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างนะคะ รถมีเยอะนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ รถของเรามีให้เลือกเยอะ สาขาของน้องเอนะคะที่น้องเออยู่ก็คือสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ เรามีไล่สาขาสุราษฎร์สองสาขากรุงเทพบุรีรัมย์นะคะ ออกได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะนี่ คอกของเราก็จะมีไล่รูปแบบเหมือนคันนี้ก็จะเป็นตอนเดียว4x4นะคะ ติดคอก เอาข้าวปลาปั๊มนี่บอกเลยวะได้เลยเป็นคันนี้นะคะ ของเราจะเน้นรถปีใหม่นะคะรถเดิมเกรด A เพราะว่าเรารับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอกเพลาลอย เมื่อกี้ก็จะเห็นตัวอย่างว่ารถข้าวมาแบบไหนนะคะแล้วก็ใส่คอกจอดรอแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะเรามีให้เลือกเยอะนะคะออกง่ายที่สุดในประเทศไทยกันบอกเลยอันนี้ไม่ได้โมนะคะเงินไข่เราดีนะคะน้องๆที่ อยากจะเอาไปทำงานทำเงินสร้างรายได้ก็ทักมาได้เลยนะคะ นี่ เล็งคันในวายป้ายทะเบียนในก็สามารถนะคะ วงกลมปลาย แคปหน้าจอมาได้เลย add ไลน์เซเวเบอร์ 0611737878 อยากผ่อนกี่บาททักมาได้เลยนะคะมีผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทนะคะรถคอกเพลาลอยตุกนักซี่ตึงงาตัน นี่ชอบซี่ในปลายในชมในนะคะ มีให้เลือกแบบไม่อั้นกันเลยทีเดียวนะคะสี่สาขาไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์ สะดวกรับรถสาขาไหนนะคะก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปชมช่วงล่างกันสักนิดนะคะว่าแต่ละคันแต่งแบบไหน นี่นะคะสำหรับช่วงล่างแต่ละคันนะคะ ไม่น้อยหน้าใครกันเลยทีเดียวคันนี้นะคะโชค สามคูนะคะหรือว่า6ต้นกันเลย8441อันนี้โชคจุกๆนะคะ อ่ะมาที่คันถัดไปค่ะ6882คันนี้ นี่ก็ไม่น้อยหน้านะคะโชคสามคูเหมือนกันนะคะ สายลุยบอกเลยว่าหน้าผลไม้ไกลถึงแล้วนะคะตัดสินใจได้ไม่ยากเลยนะคะเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกับเซลเอเสรีไทยนะคะ ปรึกษาได้ตั้งงบออกรถกี่บาทอยากผ่อนกี่บาทนะคะ มีเงินดาวเท่าไร โทรตรงได้เลยที่เบอร์ 0611737878 นะคะ ทุกคันนะคะโรงแรมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะน้องๆสามารถ เอาไปวิ่งงานได้เลยนะคะทักทายกันเข้ามาได้เลยจ้าหรืออยากจะมาดูรถเอง ที่สุราษฎร์นะคะ ก็บอกว่ามาเซลเอนะคะโทรได้เลย 0611737878 จ้า